ให้พี่น้อง
หากล่องบ่มี
บรรยากาศแบบว่า
บ่มีของคน
วันว่างๆครับผมหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับเนาะมานั่งเล่นดีดกีตาร์ฟังอยู่ครับผม
แต่เดี๋ยวว่ากันได้
น้องตุ้ยน้องเคสน้องตุ้ยสุดหล่อน้องเคสกับมาด้วยครับพี่น้อง อันนี้แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์
ลองบ่เป็นครับ
สวัสดีค่ะ
น้องตุ้ยนุ้ยชาแนลครับผม
นั่งคุยนัวหัวม่วนกันเล่นพี่น้อง
แม่น
ยามมื้อแลงมาหลังจากบรรยากาศ เวลาเฮากำลังพักผ่อนค่ะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ยากการยากงานอิหยังก็
แม่น
เฮาก็เวลาพักผ่อนก็มานั่งคุยนัวหัวม่วนกันอยู่จั่ง
เหม็นคือบ่ขึ้นเนาะ
อืม
ซี้ล่ะค่ะ
จันมีคนลงหางนกกวางครับ ลือลง
กินน้ำโค้กพี่น้องว้าย
อยู่ทั้งสองบ้าน อยู่ทั้งสอง
เจ๊
เดี๋ยวพี่น้อง
บ้านเลยครับ
กำลังสิว่ากินน้ำโค้ก
เอาดอกหัวมันนะพี่น้องเด่นแบบว่าบรรยากาศเด่นลำแรงครับผม
อยู่ทั้งสองบ้านเลยทั้งน้องห่างน้องกวาง ว่าแม่เป็นคน
น้ำโค้กจ้า
แล้วโค แล้วคนตุ้ยที่เหลือลงต่ำเห็นตุ้ยไหม
เนี่ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวขวดเปล่า
อยากกินลาบเป็ดอีกครับ
ไอ้นี่น้ำโค้ก
กลับบ้านด่วน
น้ำโค้กจ้ะน้ำโค้ก
สิกลับอยู่เที่ยวสิกลับอยู่
ย้อนเสียงพี่น้องมันย้อนเสียง
อีก จัก จักสองสามอาทิตย์นะ ถาแน่ถาแน่
จันมีกระไรสดครับผม
แม่นครับไลฟ์สดอยู่โอ้สวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยครับผม
ครับผมนั่งนะครับละลายตากล้องพี่น้อง
แม่น มามาหันเป็นหยังว่างอยู่บ่ส่วนลาบเป็ดนี่ กลับก็ได้
บรรยากาศแบบว่าย่ำแรงพี่น้องบรรยากาศ
รอฟังมิกร้องเพลง
บ้านพักของเรา
แค่จ้างร้อยหนึ่งร้อยฟังนะ
เอาลองได้อีกนะ บ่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 ผ่านบ่ผ่าน
เอาแค่จ้างร้อยหนึ่ง
บ่ว่าไอ้ห้องบ่ได้เลย
สิลองหรือสิบ่ลอง
บ่ เดี๋ยวรอรุ่นเบิ่งเด้อหั่นมื้อแลงบอดไลฟ์สดเด้อมื้อหน้าเที่ยวไลฟ์สดถามเบิ่งถ้าเที่ยผมถึงจักหน่อยเนี่ยผมสิไปห้องให้ฟังเด้อ
ผมถึงจังหน่อยดิ
แม่นครับ ผมถึงจักหน่อยผมสิไปห้องให้ฟังอีหลีนี่เว้าความจริงเลย
บอกเห็นภาพเลยนะน้องมิกเห็นภาพเลยไหมเห็นภาพเลย
แม่นครับ เมื่อคืนนี่ผมไอ้ย่างไปหา ย่างไปเล่นน้ำบอลนะครับบอลก็กินข้าวกินเนื้อย่างกันอยู่ข้างล่าง ก็ ว่าหัวหน้า ไปแบบ กินน้ำชาหลายนะ
เอาคือแอปเดียวคักแท้บ่แม่นสิอยากได้
หัวหน้าว่าซั่น ผมอยากห้องเพลงว่าซั่น
สีชมพูเนี้ย
ผมก็ไป
นั่นแล้ว
บอกขอหัวหน้าห้องเพลงว่าซั่น
บ่แม่นสิอยากได้นำซะบ่บัดนี้
เดี๋ยวถาเบิ่งครับถ้าเราไลฟ์สดเดี๋ยวสิห้องให้ฟัง
จักร้อย
เอาสิเอาบ่
สั่งเอาบ่
มาเบิ่งกันนะ โอ้ขากล่องสีขากล่องหวานเหลียวเถอะวะ
ทีมผู้หวานแบบทีมิก
มันสีดำลายแล้วมันสีลง
เออจังสันได้ไหม
ก็หลายขวด
โอ้โหเขาก็เขตแห้ง
จะไปจับ
เขาก็เขตแห้งวะ นี่
แบบดีได้ป่ะนี่จะบ่ปวดแขน
แม่น
สวัสดีค่ะคนมาแล้วคนเหรอ
คู่จิ้น อย่าดูคู่จิ้นไลฟ์สด
มือนะจ๊ะ
นี่เด้มืออื่นบ่
วันนี้ว่าสีอะไรแต่ว่ามันคำก่อน
ไอ้ตุ้ยกับเคสไลฟ์สดเนี่ยจ้า
บอเอาว่าเดี๋ยวเห็นมีอะไรเดี๋ยวกันเลยกัน ไม่ได้ก็ได้
เนี่ยครับจบไล่ผมแล้วน้องเคสกับไอ้ตุ้ยกับสิไล่แม่นบ่
เพราะว่า
เนี่ย
แต่ว่ามีว่าสีอะไรมีก็เลยว่าเอออะไรก็ได้นะ
อากาศดีดี
ใส่บ่เป็น
ใช่บ่เป็นลองใส่
มันรัวบอกนี่บ่มัน
อันนี้ดีดี
มาสิร้องเพลงบ่
ยังมาเกียรติจากหน่อยหนึ่งหน่อยฟังแต่เพลงหนึ่ง
เพลงหยังล่ะฮะ
อ่ะเราเพลงยังไง
ไม่ได้สักเพลงเพลงชาติ
ลองที่ละ
บรรยากาศวันว่างๆพี่น้อง
ไม่ว่าต้องลอง
เดี๋ยวพาบรรยากาศให้ เอฟ ซี บ้างครับผมวันว่างๆครับผม ต่ำรถซุกบ้างครับอาจารย์ต่ำรถซุก แล้วพี่น้องบางคนได้บางท่าเพื่อนพี่น้องท่าเพื่อน
เดี๋ยวอาจารย์จำมาเลย
อาจารย์เนี่ยต่ำบุกกันบุกบ้านแพร่พาดกลางเด้อพี่น้อง อา <laughs> จารย์ต่ำสร้างหน่อยพี่ดิ้ง
ไม่ต้องดู
บุกรอบเด้อครับผมแต่จักจักจักถุงเพื่อนอาจารย์ต่ำมือ จักถุงเพื่อน
ประมาณหาทุ่มว่ะ
ร้องเพลงหันโอ้ย
พี่ตั้มบุกบ้าน
บุกไปกับแก้มไปมันได้เลย
โอ้แค่นี้ได้ฟังบ่
มา
ร้อยหนึ่งร้องเพลงหนึ่ง
หมอ
สีร้องได้สีร้อง
โอ้เพลงละร้อยเป็นคือเรื่องมีมีเพลงละร้อยมี
ไอ้ตั้ม
ได้เงินร้อยเว้ย
ไอ้ตั้ม
มาอยากฟังไอ้ตั้มห้องเพลงอยู่ไหมห้องเพลงสู้ฟังเนี่ย
ได้เงินร้อย
มันอย่างยินมาดิ ไอ้ตั้ม
ครับ
ไอ้มีมาร้องเพลงเป็นบ่
เล่นมาลองขึ้น คืนนี่ร้อง
โอ้ยมีกรอบเพลงมวนเด้อ
ตั้ม
นี่
เร็ว
ถึงเอามามาเห็นถึงถึง
มึงเก็บหลักฐานไว้วะไทยหลักฐานไว้วะ
ฮะ
เห็นถึงเขากันหน่อย
เร็ว
เดี๋ยวถึงแล้ว
ตอนที่สิบเจ็ดมีกว่าจะร้องเพลงอยู่เมื่อคืนนี่
อาจสิมีดึก
สาธุ
ทีนี้
ๆเอาอีหลี
เดินเดินได้สดหาร้องเพลง
ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
คลิปนี้ก็สิคือเก่าล่ะ
ไอ้ เฟซไหนครับ
ที่ตัดไปลง YouTube คือเก่าฝากติดตามไปเด้อครับผม
บอส นี่ของเฟซบ่เดี๋ยวผมเตือนให้ก่อน
ฝากติดตาม
ครับผม
ช่องมิกิต้า Channel ด้วยนะครับ
ไปแล้วไปเลย ไปเลยครับ
เดี๋ยว
อย่างนี้นะครับผมเด้อ
จันนะอาจารย์นะครับผมอาจารย์นะมาแล้ว
สีห้องเพียงภาพลวงตาครับ
ยังไงแล้วก็ร้องเพลงกันเลย
โอ้
เด้
นี่
อีนี่อาจารย์นะเราพี่อาจารย์นะ
เมื่อคืนเราก็ร้องกันเมื่อคืนเนี่ย
ร้อยหนึ่งจ้ะร้อยหนึ่ง
ไป
เพชรละร้อยเพชรละดองคิดว่าเพชรละร้อยเพื่อน
เดี๋ยวหาหาหา
เพลงละร้อย
ห้อง
สิโอนนี่
นั่นก่อน
ห้องห้องจบเสียเบิ้ลร้อยหนึ่ง
ถึงอยู่บ่
ไป
ถึงถึงบ่
โอเค ไม่ได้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 อยู่
ห้องว่าจบเสียร้อยหนึ่งดิ
เออห้องจบเสีย
ได้อยู่
ห้องประจบเสียร้อยหนึ่ง
เงินร้อยหนึ่ง
ผมเล่นกีตาร์เป็นครับแต่ว่าผมเล่นเป็นแต่เบสครับ
ห้องจบให้ร้อยหนึ่งจ้ะ
มาแล้วครับแม่ต้อยน้ำชามาแล้ว
แล้วอ่ายกยกขึ้นก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับน้ำชา
โอ้ว่าอย่างครับผมใส่ก่อน
เป็นน้ำชาครับผม
อุ้ย
ขออนุญาตให้ปนาชิม
มีมีดึงดึงอันนี้
น้ำชา
รสชาติเด้อ
ดึงอันนี้ออกในในกระเป๋านี่สอดสอดกูแล้วแม่ง
ดื่มน้ำชาพี่น้องน้ำชา
ดึงออกเลยวางวางเลย
น้ำขิงตะกินน้ำต้มขิงยังมือ
โอ้น้ำน้ำต้มขิง
เอกสารอันนี้
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเราต้องกินน้ำ
มีไว้คิ้ว
น้ำชาครับผม
น้ำต้มขิงแต่ว่าต้องใส่น้ำน้ำแข็งน้ำเพราะว่ามันจังบ่ขม
เออ ทายท่านดีได้เด้แต่ว่าทายมืดไม่อย่าง
สะอาด
มืด ตุ้ยยิ้มยังตุ้ย
อะไรตุ้ย
<laughs> นักตุ้ยยิ้มมือมืออยู่พี่น้อง
เป็นหยังลูกตุ้ย
แล้วยิ้มยัง
ตอบคะแนนนี่เป็น
ฮะ
แล้วยิ้มยังไปต่อย
สุดท้ายนี่เครียด
เอา
ตอบคะแนน
แม่ต้อยกิน
บอกว่ายัง
อ่านเนาะ
เมื่อไหร่กูจะเหลือความสะอาดกันแล้วเลยอ๋อ
หลังเหล่ๆดิ
ก็มีแบบยอดแสงนั้นพี่น้องเด้อที่มีแบบมืดมากบัดนึงขอโทษขออภัย
วันนี้ลูกไปกันก็ปรุ่นละจ่ายแต่ว่าสิไปเมียอีกแค่นึงอยู่
บ้านของเคนบ่อ๋อ
เดี๋ยวเอ่ยเอ่ยสิมาแล้วนะ
บ้านหลังเหล่ๆดิ
ครบศพที่ผม
ผู้เหล่าเขาจะถือว่าสีแดงเนี่ย
มาสิ
เอาเก็บมันก็ไหนน่ะ
เขาเคยไปติดหลังคาให้นิ้ง
ยามันหนัก
คือว่าไทยไปบ้านของเคสนะเขาจะว่า เอฟ ซี บอก
เร็วเหนื่อยมาก
ไอ้บ่น้ำขิง
ให้ตุ้ยนะให้ตุ้ยนะ
ฮะ
กัน
เป็นไงพี่น้องเสียงดีป่ะครับผมจันนะ
ว่าตั้งใจครับเดี๋ยวจิบก่อนจังหน่อย
ด่างครับเพลงซ่า
โอเคครับหยุดชาติไปกันพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หนิงกับบุรีรัมย์
เป็นบรรยากาศแรงๆครับผมบรรยากาศแบบว่า
พี่หนิงกับบุรีรัมย์
วันว่างๆหลังจากหลังไลฟ์สดเมื่อคืนนะผม
ต้องอยู่ในเสียงดีต้องถึง
ไลฟ์สด
เออยัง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 ไปว่าไหนว่าไหน
อยากเรียกอยากเรียกอากลา
เลยว่าอย่างก่อน
ก็ตื่นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ดีซื่อๆไม่ออกห้องเพลงบ่เป็น
ตื่นแล้วแต่ว่าหน้าตาไอ้ว่าตื่นตื่น มามาเข้าไปต้อยได้เวลาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีคร
โอั
บ้
เอาเอา ถึงเวลาของเขาแล้ว
พูดคุยกันหน่อยเด้อ
วางได้แล้วป่ะครับผมปวดแขนแห้งครับ
ว่างได้แล้ว
ศิลปินไอดอลอีกคนหนึ่ง
เดอะอินดัสทรี ไปเอาไปเราเราไม่กินหรอกสิห้องเพลงให้เพิ่นฟังนี่
เออเม็ดเม็ดสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นของภาคภาคภาคอีสาน
อะไร
เม็ดสีน้ำเงินเม็ดเขียว
แมน
เม็ดเขียวยังบัดวะ
ไม่เขียวจังหวัด
พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผมแม่ต่อยกำลังเอาน้องหิวเข้าบ้านครับผมเข้ากรง น้องมิกกำลังนั่ง เล่นโทรศัพท์อยู่ครับผมเดี๋ยวให้น้องมิกร้องเพลงให้ฟังครับหมดแรง
โอ้ยว่า
<laughs> จันนากกำลังซ้อมเพลงครับผมหมดแรงนี่
ห้องเพลงให้ฟังครับคุณเลย
นี่เปิดได้หรือเปล่า
ซ้อมเพลง นี่ไงลงข้างล่างดิลงลงข้างดิ
ไปรถอันนี้ก็ล่ะ มอไซค์แม่น่ะ
เดี๋ยวกุญแจบ้านข่อยเนาะแจ นี่เป็นบรรยากาศ ตอนแรงๆอาจารย์ค่อนไว้เพิ่นก็ ไปข้างนอก ร้านค้าสหกรณ์ครับ สหกรณ์จากคอนไว้ครับผม ครับผม
อย่างละ
กับประมาณนี้พี่น้องก็สักหน่อยขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้านะครับเด้อสุดท้ายนี้สักหน่อยขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับอาจารย์นะ
ครับสวัสดีครับ
มิกิต้าชาแนล
ขอบคุณครับ
แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ครับผม
สวัสดีค่ะ
ยังน้องว่างๆเราไปต่อยเนาะวันว่างๆโอเคครับผมขอบคุณครับผมพบกันที่หน้าครับพี่น้อง
ค่ะวันว่างๆของเราเนาะค่ะ